เอาละคุณผู้ชมฮะกับกิจกรรม สาม เอ็ม นะคุณผู้ชมก็จะมีการ ติดชิดบอกทางอยู่ที่พื้นฮะขณะนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปยังบริเวณซอยพัดพงนะฮะคุณผู้ชมฮะ ไปดูพิพิธภัณฑ์พัดพงนะฮะคุณผู้ชมครับ ขณะนี้เราอยู่กันที่บริเวณเขตบางรักครับคุณผู้ชมครับ ดูที่พื้นนี่ครับคุณผู้ชมฮะ
ตอนนี้เราอยู่บนถนนสีลมนะฮะท่านผู้ชมฮะ ซอยสีลมซอยสองนะครับท่านผู้ชม ตลอดตามเส้นทางการเดินนะก็จะมีแผ่นเป็นสีแดงนะฮะ ก็เอาไว้ใช้ สำหรับบริจาคนะฮะ บริจาคแล้วจะได้รับเป็นสติ๊กเกอร์แล้วก็นำมาติด ตามเส้นทางนะฮะ
So long you been in Bangkok? Hey! How are you? I, I have a program. You from Canadian? Yes, yes. Okay, because we, we're gonna have a Christmas tree import from Canada. Someone donate. So I would like to invite you to decorate. It's a fresh Christmas tree from Canada.
Yeah, we, we, we got one in the uh, embassy also.
Yes.
Pine tree from
Yeah, yeah, yeah. We do it in uh,
Central Group, Central Group.
Yeah, yeah, yeah. Yeah. But we do in uh, art, art center. So you can join us. Yeah, so I will contact you. Okay.
Canadian, you gotta have us there.
Yeah. Okay.
All right. Nice to see you.
Thanks for dropping by.
I know.
You don't need my passport.
การ
<laughs>
ตลอดตามแนว
แช่กัน
<laughs> <laughs>
เฮ้ย congratulations
เอาวันนี้ท่านผอแต่งตัวมาซะสวยเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะผอเขตบางรักแต่งตัวซะสวยเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะโอ้โห
ก็วันนี้ก็มาร่วมกันนะคะค่ะตามนโยบายของท่านผู้ว่าชัชชาติ
ในเรื่องของ
การ โรตารี่เมื่อกี้ก็เป็นการช่วยเหลือสังคมนะคะช่วยเหลือเด็กแล้วก็เป็นหนึ่งในนโยบายของท่านที่จะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกับภาคเอกชนที่จะทำให้ประชาชนในพื้นที่แล้วก็กรุงเทพเป็นเมืองที่น่าอยู่ค่ะ
ก็เรียกว่าตามเส้นแถบสีแดงเนี่ยก็จะมีการรับบริจาคเพื่อนำเงินไปช่วยเหลือสังคมกันต่อไปนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
ก็เรียกว่า
ก็เป็นกิมมิคที่ดีนะในการทำเป็นเส้นสีแดงนะเป็นเส้นทางของเส้นทางเขาเรียกว่านะ เส้นทางการใบบุญร่วมกันนะฮะของ
ค่ะ สามกิโลเมตร
สามกิโลนะฮะ
ค่ะ
ในระหว่างเส้นสีแดงก็จะมีคนคอยยืนรับบริจาค
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ซึ่งได้ดำเนินการมาสามสิบกว่าปีแล้วค่ะก็ทำมาอย่างต่อเนื่อง
อืม เอาละคุณผู้ชมฮะขณะนี้เรากำลังเดินไปที่ซอยพัดพงศ์
ค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมฮะ เพื่อไปเยี่ยมชมนะฮะ พิพิธภัณฑ์ พัดพงศ์นะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันฮะว่าพิพิธภัณฑ์พัดพงศ์เป็นอย่างไรบ้างนะฮะคุณผู้ชมฮะ แล้วขณะนี้เรากำลังเดินข้ามถนนนะฮะ โดยขึ้นผ่านรถไฟฟ้า บี ที เอส นะฮะ ขณะนี้เราอยู่กันที่บริเวณสีลมคอมเพล็กซ์นะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็กำลังเดินมุ่งหน้าไปยัง ซอยพัดพงศ์นะครับ ก็ระหว่างทางก็ได้แวะทักทายนะฮะ
ทำไมนะ อ๋อ เรียบร้อยยัง
เนี่ยระหว่างทางฮะก็จะมีติดสติ๊กเกอร์นะฮะก็เรียกว่าใครที่ทำบุญใครที่บริจาคอะไรก็จะได้สติ๊กเกอร์เพื่อจะติดตามที่พื้นต่อไปด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะ ขณะนี้เราอยู่กันที่บริเวณสีลมคอมเพล็กซ์นะเรากำลังมุ่งหน้าไปยังบริเวณซอยพัดพงศ์ฮะคุณผู้ชมฮะ โอ้ยาวเลยนะเนี่ย ไม่เห็นรอยต่อเลยนะคุณผู้ชมฮะกำลังมองหารอยต่อจากที่พื้นอยู่นะครับ เออไม่เห็นเลยฮะ อ๋อแล้วก็ผ่านขาหมูด้วยฮะคุณผู้ชมฮะ
หมอบ่อยไหม หมอเข้าเดือนไหน
Hello from ยู เอส เอ ฮะ Hello from Thailand เช่นเดียวกันครับ
อันนี้ก็เป็นโครงการคอยสีลมก็เป็นของโรตารี่ทำมา
ครับ
ยี่สิบสาม ปีแล้วแล้วก็บริจาคเงินแล้วก็ได้สติ๊กเกอร์แล้วก็ปิดบนเทปของ สาม เอ็ม เดี๋ยวเขาจะลอกเก็บหมดนะเพราะฉะนั้นไม่เลอะเทอะ เทปยาวสามกิโลเมตรเลยนะ มามาช่วยไป
นี่มาอีกแล้วฮะมาอีกแล้วคุณผู้ชมฮะเมื่อสักครู่
ไม่มีเลย
โอ้
โบเบ
โอ้ยังไม่มีเลยอ่ะ
อ่า
เอาละฮะคุณผู้ชมฮะ
ต้องโฆษณาหน่อยดิเขาเขาเข้าใจ
โฆษณาหน่อยนะฮะคุณผู้ชมอ่ะก็มาร่วมกิจกรรมดีๆกันได้นะฮะ
โอเค ให้เดียวเหรอเขาต้องผ่านไม่ได้เหรอ เออ
ได้หมดเลยค่ะอ่ะ
Okay now here sorry
โทษนะจ๊ะ
now น้องๆเอาของช่วยเดินพร้อมกันอ๋อเดินด้วยกันเหรอ เดี๋ยวเกียร์แก่แล้ว นี่ก็ทำฟุตบาทใหม่พอดี แต่ทำปุ๊บก็เลอะเลยนะเนี่ย
เลอะเลยนะฮะคุณผู้ชม
มาจากไหนเนี่ย อ๋อเอแบกเหรอ ปีไหนแล้วเนี่ย ปีไหนแล้ว
เอาละฮะแล้วอาจารย์ก็จะเดินติดระหว่างทางไปเรื่อยๆเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวเขา ไม่ต้องกลัวตรงๆนะ
เพราะเดี๋ยวก็ทำความสะอาด
เดี๋ยวโดนดราม่าอีก
นะฮะ
เดี๋ยวเขาลอกหมดเพราะสามเอ็มก็มีสติ๊กเกอร์เขาดึงสวัสดีครับ
ใช่ ก็เรียกว่าเป็นกิมมิคในการบริจาคนะฮะแล้วก็นำเงินไปช่วยเหลือ
อาจจะให้ฟุตบาทสะอาดขึ้นด้วย
นำเงินไปช่วยเหลือสังคมกันต่อไปฮะคุณผู้ชมฮะ อ่ามาอีกเซตหนึ่งแล้ว
แล้วคนก็เข้าใจเรื่องฟุตบาทสะอาด
ส่งให้
เขาไม่รู้จัก
บริจาค
เพราะเราหยุด maybe you stop for a few years, right?
Yeah.
So maybe people don't know what is it.
No. Right.
So maybe you need some communication.
Well, these are our these are our Rotary
การการบริจาค ไม่มีเลยเท่าไหร่ก็ได้
ไม่มีบริจาคขั้นต่ำนะคุณผู้ชมก็คือ
แต่อย่าไปปิดบนที่อื่นนะต้องปิดบนนี้เท่านั้นนะ
สบายๆเออยังไม่ใช่ติดเสานะฮะ
ไม่ได้แล้วติดเพราะเดี๋ยวเขาจะลอกออกไง ใช่ไหม
อ่ะคือติดบนนี้ก็ ทำความสะอาดกันง่ายฮะ
You peel it off, right? เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ดึงออกใช่ไหม
ติดบนเส้นสีแดงนั้นแล้วก็หลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมก็จะมีการลอกเส้นสีแดงออก
เทปดึงออก ลอกหมดมันก็ไม่ติดอะไรแต่เป็นสัญลักษณ์ให้ให้เตือนว่าเออมีงานกิจกรรมอย่างเงี้ย ครับ
ก็เรียกว่า
ก็ทำมายี่สิบสามปีแล้ว
กิจกรรมที่ทำมายี่สิบกว่าปีแล้วนะคุณผู้ชมฮะ
ในช่วงโควิด ให้เขาเดินมาก่อนไหม
เอาละคุณผู้ชมฮะเดินเลยครับเดินเลย
โอเค
รวมๆกว่ายี่สิบสามปีแล้วนะท่านผู้ชม
เดี๋ยวเดินกลับเลยนะ
อ๋อโอเคฮะเดี๋ยวเราจะไปพัดพงกันฮะ
ยังยังยัง
อ๋อยังไม่ไปพัดพงนะ
Yeah, I think we have to go back home. Thank you. Thank you very much. Very good.
เอาละคุณผู้ชมฮะก็เดี๋ยวกลับไปแก้หัวข้อกันนะฮะก็ได้เขียนหัวข้อไปผิดนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเดินเท่านี้เดี๋ยวจะมีภารกิจถัดไปนะคุณผู้ชมฮะ
บันไดยังอ่ะโทษครับพี่
เดี๋ยวหลบทางหน่อยนะฮะเดินเลยฮะเรียนเชิญฮะ
ถึงบันไดยังอ่ะ
อ่ะอ่ะ จับมือผมจับมือผม
ครับผมไปบันไดครับ
อ่ะ
กดให้ครับกดให้
สักครู่นะขอ อ่าถึงแล้วถึงแล้วนะ
ขอบคุณครับพี่
Hey, three, two, one.
Thank you, thank you. Thank you so much. ขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวติดต่อ
เอาละครับคุณผู้ชมฮะและเดี๋ยวเราไปแก้หัวข้อกันอีกสักทีหนึ่งนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายนี้เราจะไปกันที่บริเวณพิพิธภัณฑ์พัดพงศ์นะฮะคุณผู้ชมฮะ แล้วเดี๋ยวขณะนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวนะฮะคุณผู้ชมฮะและนี่กิจกรรมดีๆนะ กิจกรรมดีๆนะฮะก็มาร่วมเดินกันได้ฮะ เศษเงินคนละเล็กละน้อยฮะไม่มีปัญหาอะไรนะฮะคุณผู้ชมฮะก็ ทำอ่าเดี๋ยวเขาจะเอาเงินไปพัฒนาสังคมกันต่อไปนะฮะ
วันนี้ก็มีแข่งเรือนะ เมื่อเช้าไปเปิดแข่งเรือมาครับ
ช่วงเช้า
ก็สนุกดีทั้งวันอ่ะ
ก็ แข่งกันทั้งวันนะคุณผู้ชมวันนี้จะมีชาวต่างชาติมาแข่งกับเรานะฮะส่วนในวันพรุ่งนี้เป็น ศึกแห่งศักดิ์ศรีอีกแล้วนะฮะกับนนทบุรีนะครับคุณผู้ชมฮะ
เมื่อเช้าก็มีต่างชาติมาหลายเจ้านะ
ก็เรียนเชิญทุกท่านฮะแล้วก็หลังจากที่ดูเรือเสร็จแล้วฮะก็ยังจะมีเรื่องของกิจกรรมแสงสีเสียงกันต่อไปด้วยครับคุณผู้ชมฮะและเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะเป็นผู้ว่าสัญจรบริเวณเขตบางพลัดก็แวะมาเจอกันนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียว แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะฮะคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวกลับไปแก้หัวข้อไลฟ์นิดนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมฮะต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก็ ขอบคุณมากครับทุกคนนะเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ฮะในช่วงบ่ายครับสวัสดีครับ
จะเป็นไงสบายดีนะ รุดมาตรงนี้ We go down.
ก็เดี๋ยวเรากำลังจะเดินกลับไปที่จุดเดิมนะฮะก็บริเวณ โรตารี่ของเราฮะ ก็กิจกรรมอันนี้ไม่ได้เพิ่งมีนะคุณผู้ชมฮะมีมาตลอด มา ยี่สิบสาม ปีแล้วนะคุณผู้ชมฮะ ก็มีการโอ้นี่ก็กำลังปรับปรุงฟุตบาทกันเลยทีเดียวเชียวฮะ นี่ก็จะเป็นแถบสีแดงฮะแล้วใครที่ร่วมบริจาคก็จะได้สติกเกอร์มาแปะนะฮะก็เรียกได้ว่ามันก็เห็นกำลังฮะว่าเราร่วมใจกันขนาดไหนนะฮะคุณผู้ชมฮะ แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนฮะคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่สวัสดีครับ